พี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่น พ่อซื้อหยังเฮ็ดหยังอยู่ไสก็
ขายชาบู
ขายชาบูอยู่ไหนครับ
กะยำอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกยี่สิบเก้า
ชาบูกับยำ ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกยี่สิบเก้า ก่อนฮอดวัดบ่
ก่อนคน
อ๋อ อันนี้เอาหยังมาให้ลูกครับอันนี้
มีผักมีหมู มี
อ๋อ
น้ำจิ้มซีฟู้ด กระเป๋าหน่อยมาให้เพิ่นใส่ของ
อ๋อน้ำจิ้ม อืมครับผม อันนี้ตามธรรมเนียมนะครับ ไม่รับฝากครับ <laughs> คือ
อันนี้เฮ็ดเองนี่
เอ่อน้ำจิ้มของเจ้าของอ๋อครับผม
ลองชิมเบิ่ง เฮ็ดเอง
นี่เป็นสูตรของยุราเลยแม่นบ่
อืม ลูกค้าติดหลาย
เออครับผม อ่า บ่ยากบ่ยาก สวัสดีค่ะ หนูเฮียน บ่ยากครับ อาจสิได้กินอยู่ รีสอร์ท เพราะว่าเตาไฟฟ้าอยู่ในรถเนาะ
สัญญากับนางไว้นะ
สัญญาในใจว่าเถอะ
เออคันพอขายของดี ก็สิเอาไปให้กิน
เราขายดีอยู่เลยบัดนี้
ใคร
เว้าโดนไปนี่
โอ้ก็ เกือบซุมื้ออะ
แม่นบ่ อันนี้มันก็เป็น สิว่าจั่งใดล่ะ เรายึดเหนี่ยวเนาะ
อืม
เราก็เว้าไปหั้นน่ะเนาะ
คันบ่เอามานี่ก็บ่สบายใจนะ
เอออันนี้คือมาเพื่อความสบายใจของตัวเองนี่แหละเนาะ คือได้คิดไว้แล้วแม่นบ่
คิดไว้แล้ว
ครับ เออ
แต่น้ำชาบูบ่ได้เอามา
บ่เป็นหยัง
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ต้มมื้อนี้บ่ขาย
หลักๆก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ด รอครับผม อันนี้ก็ให้เราถ่าเนาะ เอออันนี้เวทีของเราก็ สิแล้วแล้ว แล้วแล้วล่ะนี่คันอยู่จั่งซี้ ถือว่าแล้วแล้ว เก็บรายละเอียดนะครับ เออ โอเคครับผมเรามาดูกันว่าจะแซ่บไม่แซ่บเนาะที่ไทยเบิ่ง ตอนกินเนาะ <laughs>